NISSAN KICKS ประหยัดน้ำมันมากนะครับเพื่อนๆครับใครที่ไม่ชอบรถไฟฟ้าเอาคันนี้ไปใช้ได้เลยนะครับรถปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะ NISSAN KICKS ตัวท็อปที่สุดรุ่น วี แอล นะครับเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบหล่อๆเฟี้ยวๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผมครับชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองครับ ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับผมได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า สามสิบ ปีเราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงเพื่อนๆครับนะฮะ ตอนนี้เรามาเปิดโชว์รูมใหม่แล้วนะครับที่เซ็นทรัลศาลายานะครับเพื่อนๆครับนะฮะบนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่นะครับใหญ่กว่าเดิมทันสมัยกว่าเดิมมีรถมากกว่าเดิมเพื่อนๆครับนะฮะ หนึ่งคันที่อยากนำเสนอท่านนะครับกับเจ้า NISSAN KICKS ประหยัดน้ำมันมากนะครับเพื่อนๆครับใครที่ไม่ชอบรถไฟฟ้าเอาคันนี้ไปใช้ได้เลยนะครับรถปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะ NISSAN KICKS ตัวท็อปที่สุดรุ่น วี แอล นะครับเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบหล่อๆเฟี้ยวๆเลยนะครับเพื่อนๆครับคันนี้นะฮะป้ายแดง หนึ่งล้านโดยประมาณนะหนึ่งล้านโดยประมาณนะฮะวันนี้สุดพิเศษสำหรับเราเลยนะเพื่อนๆครับนะฮะ เราหั่นราคาพิเศษให้คุณเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับห้าเก้าห้ากับเจ้า NISSAN KICKS e-Power นะฮะ สุดๆไปเลยครับเพื่อนๆครับเลขไมล์ต่ำมากเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ หล่อๆมากๆเลยนะครับอยากนำเสนอท่านจริงๆนะครับคันนี้บอกให้เลยว่าผ่อนก็ถูกนะฮะผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทเท่านั้นเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับเลขไมล์ที่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย กิโลโคตรน้อยเลยเพื่อนๆฮะเรารับประกันให้คุณนั้นเลขไมล์แท้อย่างแน่นอนนะฮะ ภายในสวยกริบไม่มีริ้วมีรอยแม้แต่นิดเดียวเลยเพื่อนๆฮะนะครับเพื่อนๆมาซื้อขายกับเราได้เลยนะครับนะครับ แล้วก็มีจอนะตัวท็อปท็อปมีจอให้มีนะครับแอร์ออโต้ให้นะครับเกียร์ด้านล่างนะฮะเป็นเกียร์ปุ่มสตาร์ทให้นะครับ มีโหมด อี วี ให้เพื่อนๆฮะนะครับผมชอบภายในเขามากเลยนะภายในของเขาเนี่ยเป็นภายในส้มตัดดำนะฮะงาน interior ตกแต่งภายในหรูหรามากนะฮะมีการออกแบบได้ลงตัวสุดๆไปเลยเพื่อนๆฮะนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้านะฮะกล้องหลังครบถ้วนเลยนะฮะแอปพลิเคชันครบถ้วนนะครับเพื่อนๆครับกับเจ้า NISSAN KICKS คันนี้ มาดูด้านหลังกันนะฮะด้านหลังมีไฟทับทิมให้นะฮะตัดด้วยเพชรด้านล่างนะครับนะครับสวยงามมากที่ปัดน้ำฝนให้มีนะครีบฉลามให้นะฮะมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้นะครับหล่อมากเพื่อนๆฮะดีไซน์โคตรหล่อเลยเป็นรุ่น e-power นะฮะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนนะฮะทำให้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับนะครับเพื่อนๆครับนะฮะมาดูด้านหลังกันดีกว่านะน็อตยึดฝาโปรงด้านท้าย นะครับ ดูรถไม่เป็นดูไปกับผมเลยนะไม่เคยขยับเลยเพื่อนสวยมากนะครับรอยซีลกาวต่างๆรอยเม็ดอาร์คสวยนะฮะโอ้โห นะครับไปดูเม็ดอาร์คนะฮะ ยึดฝาโปร่งด้านขวาน็อตสวยนะฮะรอยซีลกาวสวยสันหลังขวาสวยนะฮะเพื่อนๆครับ โอ้โห ข้างหลังก็ใหญ่โตนั่งสบายนะฮะเพื่อนๆฮะ สวยงามดูดีมีเสน่ห์นะครับเพื่อนๆครับ นะฮะบอกให้เลยว่าคุณใช้แน่ใช้ได้อย่างแน่นอนนะฮะคันเดียวตอบโจทย์ถูกทุกข้อเลยนะครับเพื่อนๆครับสรุปให้ท่านฟังว่าเจ้า NISSAN KICKS เครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ e-power คันนี้ ประหยัดน้ำมันเนี่ยบอกให้เลยว่า ประมาณเกือบ ยี่สิบ โลลิตรเลยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้จริงๆเพื่อนๆฮะนะฮะนะคุณดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับนะฮะให้คุณปลอดภัยมั่นใจแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยซื้อที่เราดียังไงนะครับซื้อที่เราดีตรงที่ว่าเรารับประกันทุกประตูให้คุณเลยฮะชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้ไม่มีสวมซากสวมทะเบียนอย่างแน่นอนไม่มี ดี เอส ไอ ไปหาท่านที่บ้านนะครับผมครับ Chawalit กระบี่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับซื่อสัตย์ซื่อตรงตรงไปตรงมาชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับกับเจ้า NISSAN KICKS ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อปป้ายแดง เก้าแสน ปลายๆวันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทผ่อนเดือนละหมื่น หลักร้อยนะเพื่อนๆครับรีบมาจัดมาจองเป็นเจ้าของนะครับนะครับขอบคุณที่มั่นใจขอบคุณที่ไว้ใจขอบคุณที่เชื่อใจนะครับเพื่อนๆครับโชว์รูมใหม่เราเปิดแล้วนะตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาบนที่บนเนื้อที่กว่าห้าไร่นะครับให้เพื่อนๆมาเลือกเป็นเจ้าของได้เลยนะครับเพื่อนๆครับมีรถมากมากมายให้ให้ท่านเลือกกว่าสองร้อยคันเพื่อนๆครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ